อ้าวทีนี้เลื่อนขั้นอีกนะเลื่อนลำดับปฏิบัติต่อไปอีกทีนี้กำหนดอนิจจัง หลังจากกำหนดเกิดดับเกิดดับเกิดดับอยู่แล้ว จน ชำนาญเชี่ยวชาญดีแล้วมันก็รู้ได้เองว่ามันไม่เที่ยงเลย เกิดดับเกิดดับเกิดดับสลับกันอยู่นี่จะเรียกว่าเที่ยงอย่างไร หรือว่าให้มันละเอียดเข้ามาไอ้ลม มันเกิดเนี่ยมันก็เกิดในระยะตั้งต้นเกิดในระยะ กลางในระยะปลาย หรือความสั้นความยาวก็เหมือนกันแหละมันไม่ใช่คงที่มันเปลี่ยน จุดตั้งต้นระยะกลางระยะปลาย หรือความรู้สึกที่เป็นเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณที่กำหนดได้คล่องแคล่วแล้วนะเอามาดูมันไม่ได้เท่ากันอ่ะมันเปลี่ยนมันเปลี่ยนมันจึงดับได้ มันค่อยๆมีขึ้นแล้วก็ค่อยๆดับไป ดูตรงที่มันมันไม่คงที่นะ ดูที่มันไม่คงที่ที่มันเปลี่ยนนั่นเราจึงว่าโอ้ เปลี่ยนหนอเปลี่ยนหนอ ไม่เที่ยงหนอไม่เที่ยงหนอ ทุกครั้งที่รู้สึกจำไว้ว่ารู้สึก <laughs> คือเห็นด้วยใจรู้สึกว่าไม่เที่ยงแล้วก็ ใจใจก็พูดว่าไม่เที่ยงหนอไม่เที่ยงหนอ ไม่เที่ยงของรูป ของลมไม่เที่ยงของกาย ไม่เที่ยงของความสั้นความยาวของลมไม่เที่ยงของความหยาบละเอียดของลมไม่เที่ยงของ เวทนา ที่เกี่ยวกับลมสัญญาที่เกี่ยวกับลมสังขารที่เกี่ยวกับลม เอาของจริงมาดูเรื่อยอย่าอย่าอย่าว่าไปเฉยๆอย่าอย่าว่า ชนิดที่มันไม่มีความรู้สึกอยู่จริง ต้องพูด ปากต้องพูดออกไป ลงบนไอ้ความรู้สึกที่รู้สึกอยู่จริง ถ้าว่าลมไม่เที่ยงก็เพราะรู้สึกอยู่ว่าลมมันไม่เที่ยงจริง อะไรไม่เที่ยงก็เอามาเอามาเอามาดูซะหมดแล้วว่าไม่เที่ยงหนอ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  ไม่เที่ยงที่ลมหรือกาย หรือเวทนาหรือสัญญาหรือสังขารหรือวิญญาณ นี่จะเห็นเบญจขันธ์เป็นของไม่เที่ยงแท้จริงดิ่งถึงที่สุด ในส่วนลึกของจิตใจก็เห็นความไม่เที่ยงอยู่อย่างนี้ไม่เที่ยงหนอไม่เที่ยงหนอ นี่ตอนที่กำหนดความไม่เที่ยง พอเสร็จแล้วก็เลื่อนระบบเลื่อนชั้นขึ้นไปกำหนดอนัตตา กำหนดอนัตตาคือว่ามันไม่มีตัวตนอะไร กำหนดหายใจเข้าหายใจออกหายใจเข้าหายใจออก เราเห็นว่าโอ้มันเกิดดับของลมหายใจ ไอ้คนที่เป็นเจ้าของลมหายใจเจ้าของชีวิตก็ไม่มี มันมีแต่อาการของการหายใจเข้าการหายใจออกการหยาบการละเอียด รู้สึกเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณได้แต่ไม่มีคนไม่มีตัวคนที่เป็นผู้กระทำอย่างนั้น มีแต่อาการของธรรมชาติเท่านั้น รู้สึกว่าเป็นอนัตตาอย่างนี้นะอนัตตาที่ลม อนัตตาที่ลักษณะของลม อนัตตาของจิตที่กำหนดลม อนัตตาของรูปขันธ์ที่แสดงอยู่ของเวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์วิญญาขันธ์ที่แสดงอยู่ เห็นชัดว่าไม่มีตัวตนสัตว์บุคคลที่ไหนจริงๆรู้สึกอยู่อย่างนั้นจริงๆปาก มันจึงพูดว่า อนัตตาหนอก็ได้ ไม่มีตัวตนหนอไม่มีตัวตนหนอ หรือว่าสักว่าลมหนอ สักว่ารูปหนอสักว่าเวทนาหนอคือไม่มีตัวตน ไอ้หนอหนอครั้งนี้สำคัญมากคือหนอฉลาดแล้วหนอรู้ว่าไม่มีตัวตนแล้ว เดี๋ยวค่อยพูดเรื่องหนอ แต่ ตอนนี้กำหนดความที่มันไม่ใช่ตัวตนมันไม่มีตัวตน มีแต่ลมมีแต่กายมีแต่จิตมีแต่ความรู้สึกเป็นสัญญาเป็นเวทนา เป็นสังขารเป็นวิญญาณอะไรก็ตามไม่ใช่ตัวตนทั้งนั้น ก็เลย ไม่ใช่ตนหนอไม่ใช่ตนหนอ หรือจะพูดเป็นบาลีว่าอนัตตาหนออนัตตาหนออนัตตาหนอ แล้วแต่ว่ามันกำลังรู้สึกอยู่ที่อะไร ถ้ารู้สึกอยู่ที่ลมมันลมอนัตตาหนอ รู้สึกอยู่ที่จิตกำหนดลมจิตนั่นอนัตตาหนอ รู้สึกอยู่ที่เวทนาที่เกิดขึ้นในเวลานั้นก็เวทนานั่นแหละไม่มีตนไม่ใช่ตน นี่มัน สักว่า ลมเท่านั้นหนอสักว่าหายใจเท่านั้นหนอสักว่า เข้าสักว่าออกสักว่าสั้นสักว่ายาวแล้วก็ตามล้วนแต่เป็นอนัตตาทั้งนั้น นี่กำหนดอนัตตา เรียกว่าอนัตตานุปัสสี ในพระบาลีอานาปานสติสูตรไม่มีท่านไปฝากไว้ในอนิจจัง นั่นท่านจึงว่าอนิจจานุปัสสีวิราคานุปัสสีนิโรธานุปัสสีเป็นปฏินิสักขานุปัสสี ไม่มีคำว่าอนัตตานุปัสสี ท่านไปฝากไว้ในอนิจจังเพราะถ้าเห็นอนิจจังย่อมเห็นอนัตตานี่เอง แต่เดี๋ยวนี้อยากจะให้เราชาวบ้านโง่ๆนี่ รู้จักแยกมาดูเป็นอนัตตาที่ส่วนหนึ่งด้วย พอเห็นกำหนดรู้สึกต่อลมลมก็อนัตตา สั้นยาวของลมยาวละเอียดของลมก็อนัตตา เพราะความไม่เที่ยงของลมแสดงให้เห็นอยู่ ถ้ามีความรู้สึกเป็นเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณอย่างใดอย่างหนึ่งในขณะนั้นก็อนัตตา ดูอนัตตารู้สึกอนัตตา พูดอยู่ว่าไม่เที่ยงว่าอนัตตาหนอไม่ใช่ตนหนอไม่ใช่ตนหนอ อยู่ชุดหนึ่งเรียกว่า ระยะหนึ่งจะสั้นจะ นานหรือ เร็วเท่าไรก็ตามใจแต่ว่าชุดนี้ก็ต้องทำให้ได้ว่ากำหนดอนัตตาหนอไม่อนัตตาหนอ ถ้าเห็นอนัตตาอยู่จริงๆมันจะสลดสังเวชขึ้นมาเอง เบื่อหน่ายคลายกำหนัดต่อสิ่งที่ เคยรักนั่นรักนี่หวงนั่นหวงนี่ยึดถือนั่นยึดถือนี่ โดยเฉพาะยึดถือในเรื่องสุขสนุกสนานอร่อยอร่อยในชีวิตนะ มันจะเริ่มรู้สึกคลายความหมายมั่นยึดมั่นในชีวิต ออก นี่เรียกว่าลดความยึดถือลงเรียกว่าวิราคะวิราคานุปัสสี เดี๋ยวนี้จิตของเราเริ่มคลาย จากสิ่งที่เราเคยหลงบ้าหลงรักหลงยึดถือ เรียกว่าคลายหนอคลายหนอมันมันคลายแล้วหนอมันคลายแล้วหนอ คลายหนอคลายหนอคลายหนอ ที่มันคลายหนอคลายหนอในความรู้สึกของเราอย่างนี้อยู่เรื่อยไปเรื่อยไปเดี๋ยวมันก็แสดงออกมาเห็นว่าโอ้ยบางอย่างดับไปแล้วดับไปแล้วหนอดับไปแล้วหนอ หมดไปแล้วหนอ นิโรธานุปัสสี แต่ไม่ได้บอกให้ท่องบาลีอย่างนี้นะเดี๋ยวมันจะเพิ่มให้คุณลำบากยุ่งยากลำบาก เห็นว่าไม่เที่ยงหนอ ไม่ใช่ตนหนอ โอ้คลายหนอคลายหนอจิตคลายจากท่าน ดับไปแล้วหนอไอ้ที่มันเคยหลงรักหลงว่าพอใจมันดับไปแล้วหนอ ก็เรียกว่าดับหนอดับหนอดับแห่งอุปาทานว่าตัวกูว่าของกูบางอย่างบางชนิดบางส่วนในอะไร ในลมหรือในเวทนาหรือว่าในสัญญาเนี่ยมันนั่นดับหนอดับหนอดับหนอ หยุดแค่นี้ก็ได้ อย่างที่ว่ามาแต่กี้เนี่ยมันดับหนอก็พอแล้ว แต่ถ้าไม่ยังไม่อยากหยุดก็ไปขั้นหนึ่ง คือว่า สลัดคืน ปฏินิสักขะเดี๋ยวนี้ฉันสลัดคืน สิ่งของที่เคยยึดมั่นแล้วหนอ เราสลัดคืนสิ่งที่เราเคยยึดมั่นเป็นของเราแล้วหนอ คือความยึดมั่นมันดับไป ไอ้สิ่งที่เคยยึดมั่นมันก็ดับไปหายไปพ้นไปนี่ว่า สลัดคืนแล้วหนอคือโยนทิ้งแล้วหนอโยนทิ้งแล้วหนอ นี่ไม่ต้องก็ได้แต่ถ้าจะทำก็ได้ ไอ้สิ่งสิ่งที่เคยยึดถือว่าน่ารักน่าพอใจยินดียินร้ายนะเดี๋ยวนี้มันสลัดทิ้งแล้วทิ้งแล้วหนอทิ้งแล้วหนอทิ้งแล้วหนอ ปฏิปฏินิสสัคคานุปัสสี เนี่ยจึงเห็นได้ว่ามันจบ อย่างเดียวกัน แม้จะเป็นระบบลัดสั้นของคนธรรมดาสามัญมันก็ไปจบที่ จางคลาย ปล่อยวาง สิ้นเชิงเหมือนกัน ไอ้สี่ขั้นของหมวดนี้จะแยกเป็นขั้นๆก็ได้ หรือจะให้มันเนื่องกันเป็นอันเดียวกันไปก็ได้ถ้าเห็นอนิจจังแล้วมันก็จางคลายดับสลัดทิ้งไปเองก็ได้ เชื่อเหลือเกินว่าในครั้งพุทธกาลน่ะเขาก็ไม่ได้แยกแยกกันอย่างนี้ถ้ามาทำจิตอย่างนี้แล้วจิตมันก็ ปล่อยวางคลายดับเองเหมือนกันไม่ไม่ต้องแยกให้เป็นหลายขั้นตอนหลายชื่อแล้วก็จำยาก นั่นจึงว่าเห็นอนิจจัง ของสิ่งทั้งปวงมากพอมากพอนะ จนเห็นอนัตตาจนมันคลายจนมันวางจนมันปล่อยหลายขั้นตอนนั้นรวมเรียกเป็นขั้นตอนเดียวเสียว่ามันหลุดพ้น เมื่อเห็นอนิจจังเต็มที่ ส่องลงไปอย่างแรงอย่างแรงเหมือนกับว่าสมาธิอย่างแรง เหมือนกับรวม รวมแสงไฟอย่างแรงจี้ลงไป มันก็ร่วงพลอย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 เหมือนกับใบไม้ร่วง ไม่ว่าเป็นความยึดถืออยู่ในอะไรสิ่งนั้นก็ร่วงไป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  ท่านเรียกสั้นๆว่าหลุดพ้นคำเดียวก็ได้ แต่ในคำว่าหลุดพ้นเพียงคำเดียวมันมีเห็นไม่เที่ยงเห็นอนัตตาเห็นจางคลายเบื่อหน่าย เห็นดับเห็นหลุดพ้นเห็นสลัดคืนเห็นหมด นี่เรียกว่า กำหนด ลมหายใจ เรื่องเดียวอย่างเดียว ไปได้ถึงอย่างนี้นะ